สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆนักเรียนชั้นป .สาม นะคะ สัปดาห์นี้นะคะเด็กๆเราจะยังอยู่ในเรื่องการเขียนจดหมายนะคะ คุณครูจะขออนุญาตติวข้อสอบ เอ็น ที ไปด้วยเลยนะคะ การเขียนจดหมายค่ะเหมือนเดิมสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราศึกษาเรื่องการเขียนจดหมายลาป่วย แต่สัปดาห์นี้คุณครูจะพาเด็กๆฝึก ดูตัวอย่างการเขียนจดหมายลากิจนะคะ จดหมายลากิจคืออะไร จดหมายลากิจก็คือเป็นจดหมายที่ ลาเพื่อไปทำกิจธุระนะคะ เป็น จดหมายที่เราสามารถรู้ล่วงหน้าได้ เราสามารถเขียน ไว้ล่วงหน้าแล้วค่อยมาส่งคุณครูก่อนวันจะไปธุระได้นะคะ ทีนี้เด็กๆมาทบทวนความจำนิดนึงในหน้ากระดาษ เอ สี่ ของเรานะคะ หมายเลขหนึ่งตรงนี้คุณครูจะใส่ไว้เลย ตรงนี้นะคะจะเป็นเราต้องเขียนที่อยู่ก่อนเป็นลำดับแรกนะคะ ที่อยู่ของใครคือที่อยู่ของเด็กๆเองนะคะ ตรงเส้นสีน้ำเงินเป็นกึ่งกลางหน้ากระดาษใช่ไหมลูกเราก็เว้นมานิดนึงนะคะ ต่อไปค่ะลำดับที่สอง เราจะเขียนวันที่ วันที่ก็คือเป็นวันที่เราเขียนจดหมายนะคะ จะอยู่ชิดกึ่งกลางหน้ากระดาษเลยนะคะ ต่อไปค่ะสาม คำขึ้นต้นค่ะ คำขึ้นต้นของเราจะขึ้นต้นคำว่าเรียน ย่อหน้าจาก ขอบกระดาษมานิดนึงตรงสีเขียวนะคะ เรียนแล้วก็วรรคนิดนึง คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่เคารพนะคะ เราอยู่ชั้นไหนก็เขียนบอกคุณครูชั้นนั้นนะคะ ต่อไปบรรทัดต่อไปค่ะ เว้นมาบรรทัดข้างล่าง เนื่องด้วยจะต้องตรงกับคำว่าคุณครูเส้นสีแดงๆนะคะ ย่อหน้าเข้ามาเล็กน้อย เนื่องด้วยคุณพ่อจะพาดิฉันไปเยี่ยมคุณปู่กับคุณย่าที่ต่างจังหวัด ทำให้ไม่สามารถมาเรียนได้ จึงขอลาหยุดเรียนเป็นเวลา สอง วัน ในวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อดิฉันกลับมาแล้วจะมาเรียนตามปกติ อ่า เด็กๆสังเกตเนื้อความของจดหมายนะคะ จะคล้ายๆกับลาป่วยเลย แต่ลาป่วยก็จะบอกอาการว่าตัวเองเป็นยังไงใช่ไหมคะ แต่ถ้าลากิจก็คือเนี่ยก็บอกเหตุผลว่า ผู้ปกครองเนี่ยจะพาไปไหน ไปกี่วัน วันที่เท่าไหร่บ้าง เมื่อกลับมาแล้วก็จะมาเรียนตามปกตินั่นเองนะคะ ง่ายๆนะคะ ต่อไปค่ะลำดับที่สี่เราจะเขียนย่อหน้าสุดท้ายของลากิจ ตรงนี้สำคัญเลยเด็กๆจำไว้เลยนะคะ ย่อหน้าสุดท้ายของลากิจกับลาป่วยจะต่างกัน ต่างกันตรงไหน อ่า ลาป่วยย่อหน้าตรงนี้จะใช้คำว่าจึงเรียนมาเพื่อทราบนะคะ ก็คือบอกให้คุณครูทราบ แต่ถ้าลากิจจะไปทำธุระจำไว้เลยว่าจึงเรียนมาเพื่อขออนุญาต หรือจึงเรียนมาเพื่ออนุญาตแบบนี้ก็ได้นะคะจำไว้ง่ายๆก็คือจะไปไหนต้องขออนุญาตคุณครูก่อนนะคะะต่อไปค่ะ ลำดับที่ห้านะคะคำลงท้ายค่ะคำลงท้ายเหมือนเดิมค่ะใช้เหมือนกัน ด้วยความเคารพอย่างสูงตรงนี้ชิดกึ่งกลางหน้ากระดาษเลยนะคะ นาดาเรือนแก้วเป็นชื่อของเด็กๆเองเด็กๆชื่ออะไรก็ ใส่ชื่อของตัวเองนะคะต่อไปค่ะหกค่ะ คำรับรองคำรับรองของใคร จะต้องตรงกับเส้นสีเขียวนะลูกขอรับรองว่าเป็นความจริง เจ็ดใส่ชื่อผู้ปกครองปกครองเราชื่ออะไรก็ใส่ลงไปแล้วก็ผู้ปกครองตรงนี้นะคะะเหมือนกันกับลาป่วยเลยต่อไปเรามาดูสรรพนามที่ใช้ค่ะ อ่ะเด็กๆอย่าลืมนะลูกสรรพนามที่ใช้ถ้านักเรียนชายจะใช้กระผมนักเรียนหญิงจะใช้ดิฉันนะคะเป็นอ่าเขาเรียกว่าภาษาทางการเนาะ อ่าต่อไปค่ะเมื่อเราดูตัวอย่างเสร็จแล้ว เราจะมาตอบคำถามกันนะคะ อ่ะมาดูตรงนี้เลย อะไรเอ่ยที่หายไปใช่ไหมคะ อ่ะหมายเลขหนึ่งค่ะอะไรที่หายไปเอ่ยเด็กๆสามารถเติมตรงนี้ก็ได้หรือเติม ตรงนี้นะคะปกติครูจะให้ตอบตรงนี้แต่คุณครูอยากให้เด็กๆเห็นชัดเจนครูก็จะ เขียนตรงนี้เลยนะคะหมายเลขหนึ่งค่ะอะไรหายไปเอ่ย จำได้ไหม เรียนค่ะ เรียนเรียนใครเอ่ย เรียนคุณครู ประจำชั้น ประถมศึกษาปีที่สาม ที่เคารพอ่าเด็กๆอย่าลืมนะคะเราต้องเขียนเลขไทยนะลูก ที่เคารพนะคะ อ่าต่อไปค่ะ อะไรที่หายไปหมายเลขสอง อ่าหมายเลขสองอะไรหายไปเอ่ย อ่าเขาเรียกว่าคำลงท้ายใช่ไหมคะคำลงท้ายก็คือด้วย ความเคารพอย่างสูงนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ จำไว้ว่าตรงนี้เขาจะเรียกว่าย่อหน้าสุดท้าย ตรงนี้จะคำลงท้ายนะคะ อ่ะ ต่อไปสามค่ะ อะไรหายไปเอ่ย คำรับรองใช่ไหมคะ อ่ะ ขอ รับรอง ว่า เป็น อ่ะ ความจริงนะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ ง่ายๆนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ เรามาดูเรามาตอบคำถามกัน อ่า ออกข้อสอบหนึ่งข้อนะคะ อ่ะ จงเติมคำตอบให้ถูกต้อง อ่ะ มาดู คำลงท้ายการเขียนจดหมายลาครู อ่า เมื่อกี้เลยที่เราเติม คำลงท้ายก็คือ ด้วย ความ เคารพอย่างสูง ลาป่วยกับลากิจใช้เหมือนกันนะคะ อ่ะ ต่อไป ในการเขียนจดหมายลาครู นักเรียนต้องเขียนสิ่งใดก่อนเป็นลำดับแรก อ่ะ เขียนอะไรก่อนคะเด็กๆ ต้องเขียน ที่อยู่นะคะ อ่ะ เขียนที่อยู่ก่อนเลยเป็นอันดับแรก อ่า หลังจากนักเรียน อ่ะ ข้อสามนะคะ หลังจากนักเรียนเขียนที่อยู่แล้ว นักเรียนต้องเขียนสิ่งใดเป็นลำดับต่อมา ลำดับต่อมาก็คือวันที่ อ่า ต่อไปค่ะ ถ้านักเรียนปวดฟันไปโรงเรียนไม่ได้ ต้องเขียนจดหมายลาครูประเภทใด อ่า ลาแบบไหนดีคะ ถ้าปวดฟันไม่สบายก็ต้องเป็น ลาป่วยนะคะ อ่า อ่ะ คุณครูขออนุญาตเขียนเต็มนะคะ จดหมาย ลา ป่วย อ่า ต่อไปค่ะ ข้อห้า ย่อหน้าสุดท้ายขออนุญาตลากิจเขียนได้อย่างไร อ่า ย่อหน้าสุดท้ายของลากิจจึง เรียน มา เพื่อ ขออนุญาตหรือจึงเรียนมาเพื่ออนุญาตนะคะ ก็ได้เหมือนกัน อ่า ต่อไปค่ะ ย่อหน้าสุดท้ายของลาป่วย เขียนได้อย่างไร ลาป่วยก็จึง เรียน มา เพื่อ เพื่อทราบนะคะ อ่ะ ต่อไป ถ้าข้อเจ็ดนะคะ ถ้านักเรียนชื่อวารี นักเรียนจะใช้สรรพนามแทนตัวเองว่าอย่างไร วารีเป็นผู้หญิงค่ะ ใช้คำว่า ดิฉัน อ่า ข้อแปด ถ้านักเรียนชื่อพิชา นักเรียนใช้สรรพนามตัวเองว่าอย่างไร พิชาน่าจะเป็นชื่อของเด็กผู้ชายนะลูก ใช้คำว่า กระผม คำรับรองต้องใส่ชื่อของใคร ใส่ใครคะ ผู้ปกครองนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ข้อสิบ คำขึ้นต้น อ่า เขียนจดหมายลาครู คำขึ้นต้นของการเขียนจดหมายลาครู อ่า เรียน เรียนใครเอ่ย ต้องบอกใครคะ เรียน คุณครู ประจำชั้น ประถมศึกษาปีที่สาม ที่เคารพนะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า เรื่องการเขียนจดหมาย อ่ะ ไหนทันไหมคะ อ่า คุณครูย่อแป๊บหนึ่ง อ่า เรื่องการเขียนจดหมาย ก็จะประมาณนี้นะคะ ออกข้อสอบหนึ่งข้อนะคะ อ่า ต่อไปค่ะเด็กๆ คุณครูจะ อ่า ขอขึ้นเรื่องใหม่นิดนึง อ่ะ เรามาดู เรื่องคำขวัญค่ะ เราเรียนกันแล้วคำขวัญ คำขวัญคืออะไร คำขวัญก็คือถ้อยคำข้อความหรือบทกลอนสั้นๆนะคะ เพื่อให้จำง่าย อ่า ก็คือจะต้องเป็นอ่านและจะต้องเตือนใจชักชวนจูงใจคนในสังคมทำในสิ่งที่ดีนั่นเองนะคะ เราจะเรียกว่าคำขวัญนะคะ ทีนี้ในการสอบ เอ็น ที เนี่ย เราจะต้องเขียนคำขวัญด้วย คุณครูจะขอแนะนำวิธีการเขียน หนึ่งค่ะ คือจะใช้ถ้อยคำสั้นกระทัดรัดประมาณ สองถึงสิบหก คำนะคะ สอง ค่ะ แบ่งเป็นวรรค แนะนำเป็น สอง หรือ สาม วรรคก็ได้ สาม มีการเล่นคำ การเล่นเสียงสัมผัส ก็คือคำคล้องจองนั่นแหละ มันจะทำให้อ่าคำขวัญของเราไพเราะนะคะ เด็กๆมาดูตัวอย่างคำขวัญนะคะ คำขวัญวันเด็กค่ะ เด็กดีเป็นสีแก่ชาติ เด็กฉลาดชาติเจริญ อ่ะแค่นี้ก็ได้เห็นไหมลูก เขาชาติกับฉลาด ชาติกับลาดเนี่ยเป็นคำคล้องจองกัน มันก็จะทำให้คำขวัญของเราไพเราะยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปคำขวัญเตือนใจ อนาคตจะมืดมน หลีกให้พ้นยาเสพติด อ่า เห็นไหมคะ เขามีมนกับพ้นคล้องจองกัน คำขวัญเกี่ยวกับน้ำ น้ำคือชีวิต ปิดเมื่อไม่ใช้ อ่า แบบนี้ก็เป็นคำขวัญได้แล้ว เป็นถ้อยคำสั้นๆ กระทัดรัด อ่านแล้วเข้าใจนะคะ มีการเล่นคำ เล่นเสียงสัมผัสนะคะ ต่อไปคำขวัญเกี่ยวกับป่า ปลูกป่าร่วมกัน สุขสันต์ทั่วไทย อ่า กันกับสันนะคะ คำขวัญเกี่ยวกับสุขภาพ ออกกำลังกายวันละนิด ชีวิตเป็นสุข อ่า แบบนี้นะคะ มันก็จะคล้องจองกัน อ่ะ ดูตัวอย่างเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันเลย อ่ะ มาดูตรงนี้ก่อน อ่ะ เด็กๆอ่านบทความและตอบคำถาม หนึ่งคะแนนเหมือนกันค่ะ อ่ะ ยาเสพติดทำลายประสาทสมอง จิตใจเสื่อม ซึมเศร้า กังวล เลื่อนลอย เสียบุคลิกภาพ ขาดความสนใจตนเอง ขาดสติสัมปชัญญะ ร่างกายซูบซีด อ่อนเพลีย พิษยาทำลายอวัยวะต่างๆ ให้เสื่อมลง มีโรคแทรกง่าย อ่า ในบทความนี้เขากล่าวถึงยาเสพติด ยาเสพติดมันไม่ดียังไงใช่ไหมคะเด็กๆ มันมีโทษยังไงใช่ไหมคะ ทีนี้เขาบอกว่าจากข้อความให้นักเรียนเขียนโทษของยาเสพติดมา สามข้อ อ่ะ เราก็ไม่ต้องไปดูที่ไหนเลย ดูในบทความเลย มันมีโทษอะไรบ้าง หนึ่ง ทำลายประสาทสมองก็ใช่ จิตใจเสื่อมก็ใช่ ซึมเศร้าก็ใช่ กังวลก็ใช่ เลื่อนลอยก็ใช่ โอ้ ใช่หมดเลย คุณครูให้เด็กๆเลือกมา สามข้อ อ่ะ เอาอะไรดีคะ สามข้อ อ่ะ คุณครูจะเอาทำลายประสาทสมอง อ่ะ สองค่ะ อะไรเอ่ย อ่ะ จิตใจเสื่อมก็ใช่นะคะ อ่ะ ขออีกอันนึงค่ะ อะไรก็ได้ค่ะเด็กๆ ซึมเศร้าก็ได้ มันมีเยอะแยะมากมายเลย เด็กๆไม่ต้องเขียน อ่า เหมือนคุณครูทุกข้อก็ได้นะคะ เด็กๆอาจจะเอากังวล เลื่อนลอย เสียบุคลิกภาพ ขาดความสนใจตัวเอง ร่างกายซูบซีด อะไรอย่างนี้มาตอบก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นโทษของยาเสพติดทั้งหมดเลย อ่ะ ต่อไปค่ะ อ่า มาดูแต่งคำขวัญและคำคล้องจอง ออกข้อสอบหนึ่งข้อค่ะเด็กๆ อ่ะ มาดูก่อนที่เราจะไปแต่งคำขวัญเรามาทบทวน คำคล้องจองนะคะ อ่ะ ตรงนี้ จงเขียนคำคล้องจองต่อจากข้อความที่กำหนดอีกสองข้อความนะคะ อ่ะ มาดู ไฟไม่ป่า มีสามพยางค์ คำคล้องจองก็ต้องสามพยางค์นะคะ ลงท้ายด้วยสระอาค่ะ ไฟไม่ป่า อะไรดีสระอา คุณครูจะยกตัวอย่างเป็น น่า สงสาร อ่า ไฟไม่ป่า น่าสงสาร ลงท้ายด้วยคำว่าสาร อยู่ในแม่กล สออานอสารใช่ไหมคะ น่าสงสาร นาน จริงๆ อ่า คุณครูจะยกตัวอย่างแบบนี้ อ่า คำคล้องจองของสามพยางค์ก็ ป่ากับหน้าใช่ไหมคะ สารกับนาน อ่า มันจะคล้องจองกันนะคะ อ่า แบบนี้ ต่อไปค่ะ หกล้ม ล้ม ลงท้ายด้วยคำว่าล้ม สระโอ มอม้าสะกดใช่ไหมคะ หกล้ม อะไรดี ก้ม อ่า ก้มเก็บ อ่า ก้มเก็บ อ่า ลงท้ายด้วยคำว่าเก็บ เก็บ สระเอะ จอจานสะกด เจ็บ เจ็บ อะไรดี เจ็บขา อ่า ลงท้ายด้วยสระอา เจ็บขา หกล้มก้มเก็บ เจ็บขา อ่า อะไรดีนะ ขา ทา ยา อ่า แบบนี้ก็ได้นะคะ หกล้มก้มเก็บ เจ็บขาทายา อ่า ล้ม กับก้ม อ่า เห็นไหม เก็บกับเจ็บ ขากับทา ใช่ไหมลูก อ่า มันจะคล้องจองแบบนี้ มันจะทำให้ อ่า คำคล้องจองเราไพเราะนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดู จากประโยชน์ของผัก ให้นักเรียนเขียนคำขวัญ เชิญชวนการกินผักความยาวไม่เกิน สิบหก คำ อ่า เขียนยังไง คุณครูมีเทคนิค เราดูรูปนะลูก ประโยชน์หลากหลายกับผักหลากสี อ่า เขามี คำมาให้ ถ้าเด็กๆคิดไม่ออก เราสามารถเอาคำตรงเนี้ย มาตั้งต้นเป็นคำขวัญก็ได้นะคะ คุณครูจะ อ่า ใช้คำว่า อ่า คุณครูจะเอาคำนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวครูขอตัวสีแดง ประโยชน์ ประโยชน์อ่า หลากหลายอ่าหลากหลายเหมือนเขาก็ได้ถ้าเด็กคิดไม่ออก กับผักหลากสี อ่า กับผัก หลากสี อ่าลงท้ายด้วยสระอี ชีวิต ดี ทุกคนอ่าแบบนี้ก็ได้ค่ะเด็กๆกินถ้าเด็กๆคิดไม่ออกเนี่ยเราเอาคำตรงเนี้ยมาตั้งต้นเลยประโยชน์หลากหลายกับผักหลากสีชีวิตดีทุกคนอ่าหรือเอาเป็นแบบนี้ก็ได้ลูก ประโยชน์หลากหลายอ่ะกินผักดีกว่า กินผักหลากสี สุขภาพดีทุกคนอ่าแบบนี้ก็ได้ สุขภาพ อ่าแบบนี้ก็ได้นะคะนี่คือตัวอย่างการแต่งคำขวัญเกินสิบหกความยาวไม่เกินสิบหกคำอ่าคุณครูเกินไหม อ่านับนับเป็นคำเนาะ ประโยชน์หลากหลายกินผักหลากสีสุขภาพดีทุกคน อ่ะเป็นคำเนาะไม่ใช่พยางค์ อ่าเกินไหม สุขสุขภาพดีทุกคน อ่าไม่เกินสิบหกคำนะคะถือว่า คำขวัญข้อนี้ใช้ได้นั่นเองค่ะเด็กๆอ่าต่อไปนะคะ อ่าต่อไป เรามาดู หน้าสุดท้าย หน้าสุดท้ายเด็กๆจะต้องเขียนทุกคนนะลูกเพราะว่า อ่าเนี่ยการเขียนเรื่องจากภาพในข้อสอบเนี่ยได้คะแนนเยอะมากๆเลยเด็กๆต้องเขียนไม่มีผิดไม่มีถูกดูภาพแล้วก็เขียนตามจินตนาการของเด็กๆนะคะ เด็กๆต้องอ่านก่อนว่าเขาให้ทำอะไร อ่าตั้งชื่อเรื่องให้สัมพันธ์กับภาพความยาว ห้าถึงเจ็ด บรรทัดเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดและเว้นบรรทัดอ่าพอเราอ่านเข้าใจแล้วเราก็มาทำนะคะ อ่าเด็กๆดูภาพภาพนี้ก็เป็นยังไงเอ่ยพ่อแม่ลูกเขาช่วยกันปลูกผักรดน้ำผัก ที่แม่น้ำใช่ไหมคะคุณครูดูภาพแล้วคุณครูก็เลยตั้งชื่อเรื่องว่า ผักสวนครัวกินได้อ่า อ่านี่คือตัวอย่างนะคะ อ่าคุณการเขียนเนี่ยเราจะต้องย่อหน้าเข้ามาเล็กน้อย นะคะอ่าคุณครูจะตั้งต้นว่าวันนี้อ่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่และผลเป็นอย่างไรนะคะอ่าคุณครูยกตัวอย่างค่ะวันนี้เป็นวันหยุดฉันรีบตื่นตั้งแต่เช้ามาช่วยคุณพ่อคุณแม่ปลูกผัก อ่าบ้านของฉันปลูกผักหลายชนิดกินได้ทั้งครอบครัวและยังปลอดสารพิษ นอกจากนี้แล้วคุณพ่อคุณแม่ยังนำไปแจกเพื่อนบ้านใกล้เคียง ครอบครัวของเรามีความสุขมากที่ได้แบ่งปันอ่าแบบนี้ก็ได้นะคะ เด็กๆเขียนแตกต่างจากคุณครูก็ได้นะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ ฝึกเขียนเยอะๆนะคะ เด็กๆ ยังไงคุณครูก็ฝากเด็กๆหมั่นทบทวนความรู้ด้วยนะคะะสำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยค่ะ หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ